ก็ในช่วงนี้ครับในช่วงของคุยสบาย
คุยสบายสบายสไตล์ผู้ว่านนทบุรีค่ะ
สาย ผู้ว่า นนทบุรีนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าก็มอบหมายในเรื่องราวของประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ท่านมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการแล้วนะครับ
ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกหญิงวฤนธรตั้งตฤษณกุลนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
นะครับวันนี้ก็ต้อนรับท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมีการเลือก่ตั้งท้องถิ่นในวันที่
ใช 20 ธันวาค่ะ 2563ค่ะ
ครับ กับ 20 ธันวาคม 2563 พี่น้องประชาชนจะได้เข้าคูหา
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะ ก็ไปเลือกตั้งท้องถิ่นกันนะครับครับ
ค่ะ ส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นใช่ไหมคะก็จะเป็นในการเลือกตั้งของ
ครับ
องค์กรปกครองทุกแห่ง
ครับ
นะคะทุกแห่งเลยนะคะซึ่ง ของจังหวัดนนท์
ครับ
เราก็ได้ดำเนินการซึ่งเคยมานำเรียนท่านผู้ชมนะคะในเรื่องของในมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีการ
ครับ
แบ่งเขตเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดคือ
ครับ
46 แห่งของจังหวัดนนทบุรีนะคะเราก็มีการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะทีนี้นะคะการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อใดนั้นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะก็คือคณะรัฐมนตรีนะคะเห็นสมควรว่าจะต้องมีการเลือกตั้งของสมาชิกองค์กรปกครองใดก็จะ
ครับ ครับ
เห็นชอบแล้วก็จะแจ้งมาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
ครับ
ก็เช่นเดียวกันค่ะในการกำหนดให้มีการเลือกตั้งของ สมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะก็ทั้งหมด
ครับ
76 จังหวัด
เจ็ดจังหวัดพร้อมกันเลยนะครับ
นะคะ พร้อมกันเลยนะคะท่านก็แจ้งมาทางคณะรัฐมนตรีเห็นสมควรแล้วก็แจ้งมาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีประกาศซึ่งจะแตกต่างถ้าเป็นระดับชาติจะมีพระราชกฤษฎีกา
ครับ ครับ อืม ครับอืม
นะคะ ถ้าทางของท้องถิ่นก็จะประกาศนะคะ
ครับ
ให้มีการเลือกตั้งนะคะของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะของสมาชิกแล้วก็ของผู้บริหาร
ครับ
นะคะก็จะมีประกาศก็จะแจ้งออกประกาศนะคะก็ คณะกรรมการออกประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้การเลือกตั้งนะคะการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดๆนะเมื่อมีการกำหนดให้มีการมีประกาศให้มีการเลือกตั้งแล้วนะคะ การดำเนินการบริหารจัดการในการเลือกตั้งก็จะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ
ครับอืม
นะคะ เช่นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีก็จะเป็นมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะมีหน้าที่ในการกำกับควบคุมดูแล นะคะควบคุมกำกับดูแลทีนี้จัดการเลือกตั้งอย่างไรก็ต้องมีการสรรหาคณะกรรมการ
อืม ครับ อืมครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะแล้วก็ตามกฎหมายนะคะตามกฎหมายก็ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะตามกฎหมายก็จะต้องมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะจังหวัดใดก็ว่าไปอย่างจังหวัดนนทบุรีก็ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีก็จะมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะของ การเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะเอาแล้วทางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วทางผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรี
อืมผออยู่ไหนทำอะไรครับ
จะต้องเอาอยู่ไหนมีหน้าที่อะไรแต่คือคนละบทบาทและหน้าที่ค่ะ
ครับ
ในส่วนของสำนักงานกกต.ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลแล้วก็คอยดูแลเหมือนเสมือนเป็นพี่เลี้ยงให้ค่ะนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประสานงานทุกอย่างค่ะนะคะ
อื มครับ ครับนะ
ค่ะตรงนั้นค่ะ
อืมในส่วนของตอนนี้ก็คือเปิดรับสมัครไปละปิดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วนะครับแล้วการสมัครก็มาสมัครที่
ค่ะ ที่
คณะกรรมการที่กกตนี้ได้ไหม
อ๋อค่ะคือการสมัครหลังจากที่คณะกรรมการมีประกาศให้มีการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนะกำหนดให้มีการเลือกตั้ง
ครับ ครับ อืม ครับ
กำหนดระยะเวลาในการรับสมัครแล้วก็ในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็ในการแจ้งจำนวนของเขตเลือกตั้งนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า
ครับ ครับ
คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะคะแล้วก็
ครับอืม
ประกาศให้มีการรับสมัครนะคะสมาชิกสภานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อ๋อก็คือว่าเป็นการเลือกทั้งนายกและก็สมาชิกด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเลือกพร้อมกัน
ก็คือก็แสดงว่า เข้าคูหาก็จะต้องแยกบัตร
แยกบัตรใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะค่ะก็ประกาศรับสมัครตั้งแต่วันที่
อืมครับครับ
2 ถึง 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
โดยการรับสมัครทางผู้อำนวยการกำหนดสถานที่รับสมัครนั่นคือที่อาคารศูนย์โอท็อปขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจะอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์ค่ะ
ครับอืมครับ
ค่ะตรงนั้นนะคะก็ดำเนินการรับสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 5 วันค่ะนะคะ
ครับ ครับมีผู้สมัครกี่ท่านครับ
ในส่วนของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งนะคะผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนี่ก็คือจำนวน4ท่านนะคะ
อืมครับ
ในส่วนของสมาชิกก็จำนวนทั้งหมด140
อย่างสมาชิกเนี่ยคือ
คน ค่ะ
นนทบุรีเองนะครับท่านผอ
ค่ะ
มีกี่คนครับจะได้กี่คน
คือทั้งหมดในจังหวัดนนทบุรีมีทั้งหมด36เขต
ครับ 36เขต
36เขตเขตละ 1คนทีนี้ 36เขตก็จะแบ่งออกไปเป็นอำเภอเมืองนะคะของเรามี6อำเภอใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่างอำเภอเมืองก็จะมีอยู่10เขต
ครับ
นะคะอำเภอเมืองอยู่10เขตนะคะก็จะ คนที่สมัครก็สมัครเป็นเขตนั้นก็เหมือนกับสสเนาะค่ะค่ะแต่อำเภอค่ะอำเภอเมืองเนี่ยจะมีอยู่10เขต
อืม อ๋อก็คือ ครับ อืม
ก็อย่างอำเภอบางบัวทองก็จะมี 8เขต
ครับ อืม
อำเภอปากเกร็ดก็จะมีอยู่7เขต
ครับ
แล้วก็อำเภอบางใหญ่5เขต
ครับ
อำเภอบางกรวย4เขตแล้วก็อำเภอไทรน้อย2เขตค่ะ
ครับ
นะคะรวมเป็น 36เขตนะคะ
อืม 36เขตก็คือว่าประชาชนก็เลือกเขตของใครของมัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับเขตใครเขตมันเนาะมันก็คือการดูแลแต่แต่ละเขตเนี่ยคือหนึ่งคนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ 1คนค่ะเขตละ1คนเท่ากับว่าเราจะมี
อ๋อ ครับ
เขาเรียกว่าสจนะคะสจท่าน
ส สจอ๋อส
ถ้าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเธอคือย่อๆจะเรียกว่าสจสจใช่เนาะ
มาชิก องค์การ อืม สจสจอ๋อครับ
คงจะคุ้นหูนะคะว่าสจค่ะ
ครับครับอ่า ครับ
แต่สำหรับนายกแล้วก็จะใช้เขตจังหวัดนะคะเป็นเขตอยู่แล้วค่ะก็คือ
ครับ อืม
ทั่วทั้งจังหวัดนนท์ก็จะมีนายกได้แค่หนึ่งคนนะคะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้มีหลักการหลักเกณฑ์ไหมคะว่าคนที่จะต้องไปสมัครเนี่ยจะต้องมีหลักเกณฑ์ยังไง
ใช่ค่ะต้องมีหลักเกณฑ์ด้วยมีคุณสมบัติด้วยนะคะคุณสมบัติก็จะมีในเรื่องของว่า
อืมครับ
มีสัญชาติไทยโดยการเกิดแล้วก็จะมีอายุเท่าไหร่สมาชิกอายุเท่าไหร่25ปีนายก35ปีคือคุณสมบัติ
อืม
อืมครับ
เนี่ยก็จะมีกำหนดไว้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แตกต่างกับสสไหมครับหมายคุณสมบัติ
คุณสมบัติไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็จะมีในเรื่องของ
อ๋อ ครับ
ไม่ติดยาเสพติดไม่เป็นเชื้ออะไรเนี่ยทุกอย่างคุณสมบัติค่ะ
อ่าครับ มันจะมีเรื่องของ ถือหุ้นสื่อถ้าสสอันนี้ไม่ได้อันนี้เหมือนอ๋อเหมือนกันนะฮะอ๋อครับอืม
อันนี้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกันค่ะเหมือนกันไม่ได้ค่ะเหมือนกันนะคะ
ก็คือเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็แสดงว่าผู้ที่สมัครมาละ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือเป็นที่ของที่กกตจังหวัดนะครับการเลือกตั้งกำลังตรวจสอบคุณสมบัตินะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเป็นทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งค่ะประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตอนนี้ก็เป็นของนนท์นะคะของนนทบุรีก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ
ครับ อืม ครับ ครับครับ ครับ
เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติแล้วถ้าบุคคลใดตามคุณสมบัติที่เรารับสมัครนะคะว่าท่านขาดคุณสมบัติเช่นคือท่านไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่านต้อง
ครับ อืม
คือท่านจะมาเป็นผู้แทนของประชาชนแล้วใช่ไหม
อ๋อต้องย้อนกลับไป
ท่าน ต้องมาดูต้องมาตรวจสอบค่ะ
ว่าท่านไป เลือกสสรอบที่แล้วหรือยังหรือว่า
ใช่ค่ะก็จะต้องมา
หรือว่าเป็น
สสค่ะสส
เฉพาะสสนะอ๋อครับ
ใช่ค่ะสสเพราะว่าสวเนี่ยเราไม่มีการเลือกเนื่องจากว่าไม่เหมือนเก่าสวเมื่อก่อนเนี่ยประชาชนจะไปใช้สิทธิ์เลื
ครับ เนี่ยครับ
อกสวใช่ไหมคะแต่
เฉพาะชุดนี้อืม
เฉพาะเนี่ยค่ะบทเฉพาะกาลเนี่ยคือตอนนี้เขาเปลี่ยนนะคะกฎหมายใหม่ก็คือสวเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มว่าภายในกลุ่มก็เลือกกันเองนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะในเรื่องของสสที่ผ่านมาเนี่ยค่ะล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม ครับ ก็มีการตรวจสอบแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อประมาณช่วงไหนอะครับ
จะประกาศรายชื่อคือวันที่13ค่ะ
13อ๋อ 10
13 ค่ะช่วง
สาม
เสีย
13พฤศจิกาค่ะค่ะ
ครับ อ๋ออีกไม่กี่วันนี้นะครับ
ค่ะ คือเราตรงนี้มันก็จะมีไทม์ไลน์เราก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ทราบด้วยช่วงกระบวนการตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่นะคะค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้แต่ละคนก็คือที่มาลงสมัครเนี่ยก็ได้เบอร์ไปเรียบร้อยแล้วจะ
ใช่ค่ะได้เบอร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
หาเสียงได้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
หาเสียงได้แล้วค่ะ
อ๋อนะก็คือว่าตอนนี้ก็จะหาเสียงได้แล้วพี่น้องประชาชนก็จะรู้แล้วว่า
เพราะว่าเห็นป้ายหาเสียง
ค่ะ
เออเห็นป้ายหาเสียงอยู่นะครับ
อยู่หาป้ายหาเสียงอยู่นะ
ค่ะ
ก็ ตอนลงไปคูหาก็จะมีสองบัตรใช่ไหมท่านผอ
สองบัตรค่ะแล้วก็หีบบัตรเลือกตั้งก็จะมีสองหีบมีหีบของ
ครับ อ๋อ
อืม
สมาชิกกับหีบนายกค่ะมีอยู่สองหีบค่ะ
ครับ
เวลาหย่อนก็ต้องหย่อนสองใบ
อืม
ใช่ค่ะก็อย่าหย่อนสลับกันนะคะ
ครับ
<laughs> เพราะเขาจริงๆแล้วว่าเวลาหีบเขาก็จะมีป้ายเขียนแล้วว่าอันไหนเป็นหีบของนายกอันไหนเป็นหีบของสมาชิกค่ะ
อื
ค่ะก็จะ
ม
ค่ะ
ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เข้าคูหาเวลาหย่อนบัตรก็จะมองเห็นชัดเจนค่ะ
นะ
ทีนี้อยากทราบค่ะว่าช่วงนี้เด็กๆบางคนมีเกณฑ์อายุ18ปี
ค่ะ
เขาก็จะมีความสงสัยว่า การเลือกตั้งเนี่ยหน้าที่แล้วก็อำนาจของนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเขามีหน้าที่แล้วก็มีอำนาจยังไงบ้างคะ
อ๋ออำนาจหน้าที่ของนายกนี่ก็คือจะไปอยู่ในเขาเรียกว่ากฎหมายของท้องถิ่นของเขาหนาที่ของนายกก็จะดูแลความ
ค้รับ
ดูแลทุกสุขของประชาชนและในเรื่องของการกำหนด
ครับ อืม
กฎหรือว่าข้อบังคับนะคะของ
อืม
ครับ
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆแล้วก็ ทั่วๆไปค่ะเหมือนกับคือคุณสมบัติก็เหมือนคล้ายๆกับสสดูแลความเป็นอยู่ของ
ครับ
เรียบร้อย
ประชาชนทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ทีนี้มาถึงของสจเขาก็จะดูแล
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องในเรื่องของ
อืม
พวกสาธารณูปโภคความเป็นอยู่อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะคุณ
อืมก็เอานึกภาพก็คล้ายๆแบบมีนายกมีสสนะนี่คือ
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ย่อมาเป็นในจังหวัด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะก็มีนายกจังหวัดก็มีสสในจังหวัดอะไรเงี้ยนะประมาณคือเรียกว่าสจ
ใช่ ใช่ค่ะนายกก็
นะอืม
ดูภาพรวมทั้งจังหวัดนะคะก็ย่อลงมาก็สมาชิกของแต่ละเขตก็ดูแลกันนะความเป็นอยู่นะผู้ที่อาสานะคะมาเป็น
อื ม ครับ
ค่ะ
ผู้แทนของประชาชนในระดับเขาเรียกว่าระดับท้องถิ่นนะ
ครับ
ท่านก็ต้องดูแลประชาชนของท่านนะคะดูแลประชาชนของท่านด้วยมีความอยู่ดีกินดีเรื่อง
อืม
อืม
สาธารณูปโภคทุกอย่างเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรพวกนี้ท่านก็ต้องดูแลด้วย
ช่วยเข้ามาแก้ปัญหาด้วย
ใช่มีปัญหาในเรื่องอะไรท่านจะต้อง เข้ามาแก้ปัญหาให้กับประชาชนคือเน้นนี่คือประชาชนต้องอยู่ดีกินดีค่ะนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม
ให้ประชาชนก็เป็นหลัก
นะครับ
ใช่ค่ะเน้นประชาชนเป็นหลักคือประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
นั่นเองนะคะคือ
ค่ะ
นะ
ท่านต้องมองตรงนี้ด้วยค่ะ
นะก็เป็นผู้แทนของท้องถิ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ในการเลือกตั้งไปคูหาเนี่ย
กำหนดเดิมเหมือนสสก็คือตั้งแต่
มาสสไหมครับ
8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ
อืม
แล้วขออนุญาตนำเรียนนิดนึงนะคะว่าการเลือกตั้งสสที่ผ่านมากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมี 5 คน
ครับ
นะคะแต่ว่าในส่วนของท้องถิ่นน่ะจะมีกรรมการอยู่ 9 คน เนื่องจากว่า 9 คนเพราะว่าเวลาเรานับคะแนนค่ะใช่ไหมคะมันก็จะมีนับคะแนนของสมาชิกกับนับคะแนนของนายกนะ
ครับ ครับอืม ครับ
ค่ะ
คะก็จะมีการนับคะแนนก็คือก็ต้องใช้ คณะกรรมการนะคะ
อืมก็หน่วยละ
หน่วยละ 9 คนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็อีก 2สสก็เหมือนกันเจ้าที่รักษาความปลอดภัยก็2คนนะคะ
เก้าคน ครับ ครับ ต่อหน่วยเลือกตั้ง
ต่อหน่วยเลือกตั้งค่ะ
คราวนี้ในหน่วยเลือกตั้งที่เราวางไว้กี่หน่วยนะครับทั้งหมด
ตอนนี้ณตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็ได้ประสานกับทางท่านผู้อำนวยการของการเลือกตั้งนะคะของ
ครับ ครับ
อบจ.
ครับ
นะคะก็ตอนนี้ณตอนนี้นะคะอยู่ที่ 1,773 หน่วยก็เลย
ค่ะ อืม
อืม
จริงๆแล้วหน่วยจะเริ่มนิ่งนะคะเริ่มนิ่งเนื่องจากว่าเราทำงานประสานกับของสำนักทะเบียนภาคด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หน่วยจะนิ่งจริงๆนะตอนนี้ค่ะก็ประมาณก่อนวันที่ 12 ก่อน
อืม
ครับ
ที่พรุ่งนี้นี่ก็จะทราบแล้วนะคะว่า
มี
อืม
จำนวนมีที่ไหน
ที่ไหนบ้าง
มีที่ไหนบ้างนะ
บ้างค่ะมีตรงไหนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าจะต้องทราบอำเภอเมืองเขต
ตรงไหนอืม ครับ
ที่1มีผู้ มีกี่หน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้บางอำเภอนะคะบางอำเภอก็เริ่มนิ่งแล้วค่ะจะเป็นเฉพาะเป็นบางอำเภอเท่านั้นนะคะ
ครับอืม ครับ ก็น่าจะประมาณจะพรุ่งนี้นะเป็นต้นไปนะพรุ่งนี้ก็จะนิ่งละว่ามีทั้งหมดกี่หน่วยนะครับและการเลือกตั้งคือการพอนับคะแนนเนี่ยนี่คือนับที่คูหาเลยหรือว่า
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 นับที่คูหาเลยค่ะ
คือทั้งนายก
เดี๋ยวนี้นับที่หน่วยเลยค่ะนับที่หน่วยเลยใช่ค่ะ
นับที่หน่วยเลยใช่ไหมก็คือว่าทั้งนายก
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้ง
ค่ะ
สมาชิกนับที่นั่นเลยนะคือไม่ต้องเอามารวมกัน
ค่ะนับค่ะ ใช่ค่ะ เอาไม่ค่ะนับที่หน่วยเดี๋ยวนี้นับที่หน่วยเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็แบบคือเวลาลงที่หน่วยเรียบร้อยแล้วก็ต้องมานับมีคือจะกำหนดสถานที่นับคะแนนคือมารวมนับก็จะเป็นที่คอรหากันว่าอุ้ย
ครับ อืม
ยกหีบไปมีการสลับหีบ
อ๋อหายไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะอ๋อ
สลับ อย่างนั้นเดี๋ยวนี้
กลัวการทุจริต
ใช่ใช่ตั้งแต่กฎหมายตั้งแต่ปี
ครับอืม
50มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
อืม
ขออนุญาตเรียนนำเรียนนิดนึงว่าผู้ที่จะสมัครเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ทางท่านถามบอกว่าเอ๊ะเขาเริ่มหาเสียงได้หรือยังหรอ
ครับ
เริ่มได้แล้วค่ะตั้งแต่ว่า
อืม
มีประกาศกกต.มีประกาศให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่26ตุลา
ค่ะ
ครับ
ก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะของผู้สมัครอะค่ะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยอะค่ะท่านต้องมาคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องมายื่นหลังจากเสร็จสิ้นการรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะท่านต้องมายื่นค่าใช้จ่ายโดยเราก็กำหนดค่าใช้จ่ายไว้ให้นะคะว่าสำหรับนายกเนี่ยจะต้องใช้จ่ายไม่เกิน7ล้านบาท
ครับ อืม ครับ 7 ล้านบาทนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
สำหรับสมาชิกจะต้องใช้จ่ายไม่เกิน 200,000 บาท
200,000 บาทในการประชาสัมพันธ์
ค่ะทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าตอนนี้นะคะ
ทุกอย่างเลย ครับ
ทางผู้สมัครก็เริ่มที่จะทยอยแล้วคือ1มาขอแจ้งแต่ว่าการแจ้งขอใช้รถในการหาเสียงการมีผู้ช่วยหาเสียงการประชาสัมพันธ์ทางสื่อ
ครับ
ค่ะ
ต่างๆนะคะตรงนี้ก็เริ่มมาขอต้องมายื่นที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ อ๋อส่วนนี้ก็คือต้องมาแจ้งที่กกตนนทบุรีนะครับ
จังหวัดนนท์ มายื่นกับเราแจ้งที่เราค่ะตอนนี้ก็มีผู้ที่สมัครก็เริ่มมาขอนะคะในเรื่องของ
ครับ
ผู้ช่วยหาเสียงนะคะในการ
ค่ะ
อืม
ใช้รถแล้วก็สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook หรือว่าอะไรนะ
ครับ
ถามว่า Facebook มีค่าใช้จ่ายไหม
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแต่
อืมค่ะ
ครับ
ท่านนะคะต้องถ่ายหน้าเฟซนะคะมาว่าท่านได้ลงตรงนี้ด้วยค่ะทุกอย่าง
อืม อ๋
ค่ะ
ต้องมีหลักฐานด้วยตรงไหนที่ไม่มีค่า
อ ครับ
อ๋อ
ใช้จ่ายนะคะท่านลงได้
ค่ะ
อืม
หมดนะคะค่ะในรวมถึงในเรื่องของว่าท่านจะจัดเวทีหาเสียงที่ใดใช้รถแห่อะไรพวกนี้ก็ต้องมาแจ้งทางสำนักงานกกต.เหตุผลที่ต้องมาแจ้งเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าทุกอย่างนะที่ท่านทำท่านจะต้องคือหนึ่งอย่างผู้ช่วยหาเสียงอ่ะ
นะ ครับ ครับ
ท่านก็จะต้องแจ้งด้วยผู้ช่วยหาเสียงท่านให้ค่าแรงงานเขาเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ
อ๋อก็คือคิดค่าใช้จ่ายหมดเลย
ว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะในจังหวัดนนทบุรีอ่ะเราต้องดูในเรื่องค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของจังหวัดนนทบุรีคืออยู่ที่331บาทท่านจะจ่าย
นะครับ อืม ครับ ครับ
อืม
ต่ำกว่านี้ไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
ท่านก็ต้องให้
โอ้มีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับอืม
ใช่ค่ะมันจะมีข้อปลีกย่อยตรงนี้ก็เลยได้แจ้งทางผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะใน
ครับ
ค่ะ
วันที่สมัครว่าถ้าท่านไม่เข้าใจอะไรท่านก็สามารถที่จะโทรได้เราก็แจ้งเบอร์โทรให้นะคะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับความร่วมมือค่ะจากผู้สมัครทุกๆท่านเลยค่ะว่าตอนนี้ก็ท่านมีความสนใจเพราะท่านก็กลัวเหมือนกันว่ากฎหมายณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะถ้าหากว่า
อืม ครับอืม
ท่านทำอะไรลงไปนะอย่าง ป้ายหาเสียงนะคะป้ายที่ท่านติดก็เหมือนกันก็จะกำหนดขนาดไว้ให้ว่าท่านต้อง
อืม
ติดได้ขนาดเท่าไหร่ต้องมีชื่อของผู้ที่รับทำด้วยนะคะแล้วก็ติดได้ที่ใดบ้างยังติดได้สถานที่ติดป้ายเนี่ยค่ะทางผู้อำนวยการนะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็จะประกาศแล้วก็ส่งให้นะคะส่งให้ท่านสามารถที่จะไปติดได้ที่ใดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้บางท่านอ่ะ เวลาจ้างร้านทำใช่ไหมคะบางทีไม่ได้แบบไปติดด้วยตนเอง
ครับ อ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
า
ก็จะบอกว่าเวลาจ้างก็ท่านก็คิดค่าติดตั้งไปด้วยเลยหรือว่ายังไงบางทีไปติดนะบางทีเขาไม่รู้ว่าไปติดที่ใดบ้างบางทีไป
อืม
ครับ
ติดผิดบ้างนะตรงนี้
อืม
ต้องระมัดระวังด้วยเหตุผลเพราะว่า ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งอ่ะ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านจะแต่งตั้งเขาเรียกว่าท่านจะแต่งเขาจะเรียกว่าผู้ตรวจการเลือกตั้งท่านก็จะ
ค่ะ
อืมครับ
มาเฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจอย่างการเลือกสวที่ผ่านมาก็จะมีมาตรวจคือหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะก็จะคือมีหน้าที่ในเรื่องของ
ครับครับ
1ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการเลือกตั้ง
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยค่ะท่านก็จะตรวจสอบดูว่าท่านดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสไหม
ครับ
ค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าแล้วก็ทำทุกอย่างปฏิบัติทุกอย่างไปตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายหรือไม่ถ้าหากไม่เป็นไปเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะ
อืม ครับ อืม
แจ้งเตือนนะคะแจ้งเตือนว่าให้ท่านต้องปฏิบัตินะแต่ถ้าท่านยังไม่แก้ไขไม่อะไรเขาก็จะมีการรายงานไปถึงกกต.ตรงนั้นเดี๋ยวเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเวลา
ครับอืม
คนที่เราเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านต้องทำแบบคือโดยสุจริตเลยนะคะแล้วก็ต้องแบบไม่เลือกปฏิบัติค่ะเราก็จะมี
อืม ครับ
อืม
ผู้ตรวจการเลือกตั้งของเราทั้งหมดในจังหวัดนนทบุรีก็เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 9 แล้วอะค่ะนะคะก็จำนวน
ครับอืม9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับอืม
ใช่ค่ะจำนวน6ท่านค่ะแล้วก็ยังไม่พอท่านผู้ตรวจการเลือกตั้งนะคะที่ท่านลงพื้นที่ด้วยนะคะท่านมีหน้าที่นะคะรวมถึงนะคะท่านก็จะ
ครับ
สอดส่องนะคะหาเบาะแสในเรื่องไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครผู้เกี่ยวข้องหรือผู้สนับสนุนนะ
ครับ
ค่ะ
ที่กระทำความผิดนะคะท่านก็จะสอดส่องดูแลตรงนี้ด้วยซึ่งท่านจะไม่รู้ว่า
อืม
ใครเป็นผู้ตรวจการเลือกตั้งซึ่งท่านจะไม่
อืม
ครับ
ค่อยปรากฏตัวนะคะแล้วก็ท่านจะ
ค่ะ
อืม
มีผู้ช่วยประจำตัวท่านอีก
ครับ
คนต่อคนเลยนะคะก็จะรวมเป็น12คนที่อยู่ในพื้นที่แล้วท่านก็จะกระจายออกไปนะคะค่ะ
ครับ ไปสำรวจไปตรวจดูนะครับอืม
ไปตรวจไปอะไรอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ
ผมถามนิดนึงในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นเองมีใบแดงใบเหลืองมีไหม
มีเช่นเดียวกันค่ะมีเหมือนกันค่ะมีเหมือนกันค่ะค่ะมีเหมือนกันเลยนะคะ
อ๋อมีอยู่นะอ๋อเหมือนกันครับอืม
เคยทราบมาว่าประชาชนเนี่ยห้ามไปทำลายป้ายหาเสียงตรงนี้มีกฎหมายไหมคะ
ครับ
กฎหมายก็คือป้ายนี่ก็เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะคะก็ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้สมัครอะค่ะนะคะทีนี้ถามว่าแล้วป้ายที่เข้าไปปิดผิดอะสมมุติว่า
ครับ
หน่วยนี้ไม่ได้กำหนดว่าตรงสถานที่ตรงนี้ กำหนดให้เป็นที่ ปิดป้ายประกาศนะแต่ท่านไปติดนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้บางคนก็ไม่รู้ทีประชาชนเขาอาจจะรู้หรือว่าหน่วยงานนั้นรับทราบว่าเอ้ยตรงสถานที่ตรงนี้เราไม่ได้เป็นกำหนดเป็นสถานที่ปิดป้ายนะ
อืมค่ะ
ครับ
เขาก็จะต้องโทรแจ้งไปยังผู้สมัครให้รีบดำเนินการเพราะว่า
อืม อ๋อ
เนื่องจากเขาไม่ได้เป็นสถานที่เขากำหนดก็จะแจ้งค่ะแจ้งผู้สมัครและผู้สมัครก็ต้องรีบดำเนินการนะคะรีบดำเนินการถ้าอย่างนั้นถ้าสมไม่รีบดำเนินการก็จะเข้าไปเข้ากฎหมายระเบียบของท้องถิ่นนั้นๆค่ะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
นะคะใช่ค่ะ
แต่ก็คือถ้าดำเนินการแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะอ๋อนะครับ
นี่ปัญหา ก็ต้องมีการแจ้งเตือนกันก่อน
ครับอืม
ค่ะ
นะคะเพราะว่าที่เมื่อกี้นำเรียนในเบื้องต้นว่าบางครั้งเนี่ยการติดป้ายยังไงอ่ะป้ายผู้สมัครไม่ได้ไปติดเองอยู่แล้วก็จะให้ร้านที่รับสมัครหรือว่าจ้างคนไปติดให้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อืมใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
นะก็สำหรับผู้สมัครก็คุมวงเงินไว้นะห้ามเกิน
ใช่ต้อง ห้ามเกินค่ะห้ามเกินค่ะ
นะครับถ้าเกินนี่ก็ถือว่าผิดกติกานะ
ใช่โอเกินไม่ได้เลยค่ะแต่ที่ผ่านมานะที่ผ่านมาเราดูในเรื่องของสสนะคะ
เกินไม่ได้เลยนะครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาก็ผู้สมัครของเราทั้งหมดก็171คน
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็ไม่มีใครค่าใช้จ่ายเกินนะคะ
เออ
เกินนะครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะมีเรื่องของปลีกย่อยในเรื่องของค่ารับรองแพทย์ค่า
อืม
รูปถ่ายค่าสมัครค่าอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีพวกป้ายแค่นั้นเองนะครับรถหาเสียงแล้วก็การจัดเวที
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อืมครับ
นะ
นี่ก็เป็นในส่วนของค่าใช้จ่ายของทางด้านของผู้สมัครนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ
ค่ะ
ผู้สมัครเรียบร้อยแล้วคราวนี้
ค่ะ
ผู้ที่จะไปลง คะแนน
ค่ะ คุณสมบัติ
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 ค่ะ
ใครบ้างนะ
ต้อง
ค่ะ
จะลงทะเบียน
เตรียมความพร้อมยังไง
พร้อมยังไงนะครับ
อ๋อได้ เอะอายุครบ18หรือยังนะคะ
<chuckles> ครบแล้วค่ะ
อ๋อครบแล้วนะคะดูไม่น่าจะครบนะคะ
น้องครีมเคย น้องครีมเคยไป ใช้สิทธิ์หรือยังที่ผ่านมาเลือกอะไรบ้าง
ใช้แต่เลือกตั้งสสค่ะ
อ๋อ
สสมานะเคยสสมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
กากบาทเหมือนเดิมนะหรือว่าจะเป็นติ๊กถูกวงกลมไม่ได้นะ
เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ
ครับ
กากบาทเหมือนเดิมนะคะก็คือมีสัญชาติไทยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแปลงสัญชาติมาแล้วก็ต้องได้สัญชาติมาแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ก็คือไม่น้อยกว่า5ปีอันนี้ผู้มีสิทธิ์
ค่ะ
อืม
เลือกตั้งนะคะ
ครับ
มีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีในวันเลือกตั้งนะคะ
เดี๋ยวนะวันเลือกตั้งก็คือวันที่20
20ค่ะ
ธันวาคม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
63 คือนับวันที่20เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ20ถึงวันที่20 เลยค่ะค่ะในวันเลือกตั้งค่ะ
นะ ครับว่า 20 อายุ ในวันเลือกตั้ง
ค่ะอายุครบ18 ปีค่ะ
ครับก็ถ้าครบ18ปีวันนั้นพอดี
ค่ะ
ก็เลือกตั้งได้นะครับแต่รายชื่อก็จะมีส่งถึงบ้านใช่ไหมครับอืมครับ
ค่ะได้ค่ะ มีค่ะมีรายชื่อเดี๋ยวเขาก็แจ้งรายชื่อไปว่าท่านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่งไปถึงแจ้งเจ้าบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีชื่ออยู่ในเขตเลือกตั้งนั้นนะคะก็คือไม่น้อยกว่า1ปี ค่ะต่างกัน
อ๋อ
อืม
จากสสนะคะ
ค่ะ
ครับ
สสคือไม่น้อยกว่า90วัน
90 วันอ๋อ
ค่ะ
ใช่แต่ถ้าท้องถิ่นนี่ก็คือ1ปี
ต้อง 1 ปี
หนึ่งปี
นับถึงวัน
อ๋อ
เลือกตั้งค่ะนะคะ
นี่
แล้วมีข้อห้ามไหมคะอย่างเช่นว่าข้อห้ามในการ
เป็นก็ข้อห้ามก็คือก็จะเป็นพวกนักพจน์นักบวชอะไรพวกนี้
อืม
อ๋อ
ภิกษุอะไรพวก
ค่ะ
ครับ
นักพจน์นักบวชแล้วก็ในเรื่องของทางด้านจิตนะคะสติฟั่นเฟือนหรือเปล่าหรือว่าอะไรแล้วเป็นผู้ที่
ครับ อืม ครับเป็นผู้ป่วยทางจิตอย่างเงี้ยครับ
ถูกศาลสั่งให้แบบไม่ไปศาลสั่งในเรื่องของการกระทำความผิดอะไรหลายๆอย่างทุก
ครับอ๋ออันนี้ก็คือไม่ได้
อะไรครั้งนี้เป็นคุณสมบัติทั่วๆไปอะค่ะนะคะ
ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะเป็นยังไงในอนาคต
อืม
ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็
คะ
แต่เขาให้โอกาสนะคะถ้าสมมติว่าเราทราบว่าในวันที่
ค่ะ
20 ธันวาเนี่ยเรามีภารกิจไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
เราก็ยื่นนะคะยื่นขอไม่ไปใช้สิทธิ์ค่ะลา
อ๋อ
ค่ะ
สิทธิ์ค่ะเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าหน้า7หลัง7
อืม
อือฮึก็
ค่ะ
หน้า7หลัง7 คือก่อนวันเลือก
รู้ว่าเรา
อืม
ตั้งค่ะเราไปไม่ได้ก็ขอยื่นค่ะนะคะ
ครับ อ๋อยื่นมีก็ยื่นได้ว่าติดภารกิจตรงไหนแต่ว่าสมต้องคือ
ยื่นได้อะติดภารกิจค่ะท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์ค่ะ ก่อนวัน
สมเหตุผลเหตุผลต้อง
ใช่ค่ะ
คือ
เหตุผลต้องเหมาะสม
ไม่ว่างอย่างเงี้ยได้ไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้ต้องคือเหตุผล
คือไม่ได้ใช่ไหมต้องบอกว่าไปไหนอยู่โรงพยาบาลหรือว่าไป
ใช่
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศหรือว่าติดตรงไหนมาไม่ได้
อ่าใช่ใช่หรือใช่ติดตรงไหนท่านเดินทางไปต่างจังหวัดเนื่องจาก
ต้องมีหลักฐานด้วย
ต้องมีก็แจ้งไปก็ไม่ต้อง
อ๋อ ลืมอย่างเงี้ยได้ไหมลืม <chuckles> อันนี้ผมนะ
ลืมถ้าท่านลืมวันเลือกตั้งท่านก็ไปหลังเจ็ดค่ะ
ลืม หลัง7ใช่ไหมผมเขียนว่า
หลัง 7 วันค่ะว่าเนื่องจากว่า
หลัง7วันก็คือว่าลืมอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ส่วนมากใครก็จะไม่เขียนว่าลืมไปเลือกตั้งก็จะเขียนว่าเออพอดีติดภารกิจตรงนู้นใช่
<laughs> ครับ ติดภารกิจนะครับ
แล้ว
ค่ะ
ก่อน7 วันเลือกตั้งนี่จะไปเลือกที่ไหนคะแล้วหลัง7 วัน
อ๋อเลือกตั้งหมายถึงเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมเออ
อ๋อไม่เลือกค่ะเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ว่าส่ง
ไม่มี
อ๋อ
หนังสือไปค่ะที่
ส่ง
ครับ
สำนักทะเบียนที่เรามีที่เรามีรายชื่ออยู่อะค่ะว่าเราไม่
ครับ
ค่ะ
ได้ไปใช้สิทธิ์เหตุผลเพราะอะไรอะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยค่ะใช่ค่ะค่ะ
อ๋อแสดงว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนสส
ไม่มีค่ะไม่เหมือน
ไม่มีแล้ว
นะครับหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรอเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีนะ
ค่ะ ไม่มีค่ะท้องถิ่นไม่มีการ
ไม่ได้
ก็คือ
เลือกตั้งล่วงหน้าใช่ค่ะ
เลือกวันที่ 20 ธันวาคมทั่วประเทศพร้อมกันทั้งสมาชิกทั้งนายกนะครับก็วันที่20เลย
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ไปลืมก็
ค่ะ
ต้อง
ต้อง
แจ้ง
ทำแจ้ง
แจ้งนะคะ
เหตุเขาเรียกว่าแจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
เหตุ ต้องแจ้งไหนแจ้งที่
แจ้ง
ที่ก็ส่งไปที่ไปแจ้งที่สำนักทะเบียนได้เลยค่ะ
อ๋อของแต่ละพื้นที่ได้
อ๋อค่ะ
ของแต่ละพื้นที่ได้เลยค่ะที่ท่านมีชื่ออยู่ค่ะกรอกค่ะไปก็ไปกรอกตรงนั้นก็ได้ค่ะท่านส่งทางไปรษณีย์ยังได้เลยแล้วก็ถ้าสำเนาบัตรรักษาสิทธิ์ท่านไว้
เลย นะครับ ก็มีเอกสารกรอกได้นะ ครับ อ๋อ รักษาสิทธิ์ไว้
ระยะ
นะคะ
ครับ
เวลาก็คือก่อน7 วันแล้วก็หลัง 7วันให้
หลัง 7 วันใช่
อ่า
อยู่ในระยะเวลานี้
ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ
อย่างน้องๆที่เป็นนักศึกษาบางคนเขาเรียนอาจจะไปเรียนอย่างเรียนมชเนี่ยอยู่นนทบุรีอย่างเงี้ยก็ต้องอาจจะมาไม่
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ไกล
ได้เพราะอายุ 18แล้วก็เขาจะไม่เสียสิทธิ์ก็แจ้งได้นะครับหรือว่าใครที่ป่วยมาไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้ ค่ะ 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 ก็แจ้งได้ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็สามารถแจ้งได้ก็ยังไม่เสียสิทธิ์
หน้า เจ็ดหลังเจ็ดจะจำใช่ค่ะ
หน้า7 หลัง7 นะครับนะต้องจำไว้หน้า7หลัง7นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็รอกันมานานเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ ในช่วงนี้ครับก็ให้ท่านผู้อำนวยการฝากถึงพี่น้องประชาชนเชิญชวน
เชิญชวนค่ะให้มาเลือกตั้ง
นะร่วมไปเลือกตั้งกันครับ
อ๋อค่ะค่ะในวันขออนุญาตนำเรียนนะผ่านไปทางท่านสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่า
ครับ
ในวันศุกร์ที่ 13เนี่ยค่ะพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
13 ครับ
เวลาประมาณ8โมงนะคะ
ค่ะ
เราจะมีนะคะมีการ ประชุมนะคะประชุมให้ความรู้นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะเชิงสมานฉันท์นะคะ
ครับ
ให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายข้อควรปฏิบัติแล้วก็ข้อที่ข้อห้ามในการปฏิบัติในครั้งนี้ค่ะโดยเราจัดก็จะ
ค่ะ
ชี้แจงให้กับที่ผู้สมัครแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเราจัดที่ศูนย์โอท็อปชั้น 4ที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดคือตรงถนนราชพฤกษ์ก็คือ
ครับ
ค่ะ
ที่เดียวที่เรารับสมัครก็อยากจะขอ
ครับ อืม
เชิญชวน ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะร่วมนะคะร่วมเป็นเกียรติแล้วก็ร่วมบันทึกภาพนะคะแล้วก็ร่วมเผยแพร่ให้กับเราในวันนั้นค่ะ
ครับ
เราได้รับเกียรติจากท่านดร.ทิติเชษฐ์ค่ะนุชนาถท่านเป็นกรรมการการเลือกตั้งนะคะท่านจะนะคะมาเป็นประธานเปิดให้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะท่าน
อืมค่ะ
ครับ
ก็จะไปร่วมเป็นเกียรติในวันนั้นด้วยค่ะแล้วก็จะมีทางท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายๆแห่งในจังหวัดนนทบุรีค่ะเราก็ได้เรียนเชิญท่านไปนะคะว่าท่านจะร่วมไปเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วยก็อยากจะขอเชิญสื่อมวลชนทุกๆท่านทุกแขนงเลยนะคะว่าร่วมเป็นเกียรติให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็ร่วมบันทึกภาพและเผยแพร่การประชาสัมพันธ์เพื่อเราค่ะตั้งใจไว้ค่ะว่าอยากจะให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ได้ร่วมใจนะคะไปใช้สิทธิเลือกตั้งท่านอย่าลืมนะคะว่าผู้แทนของท่านซึ่งถือว่าเป็นผู้แทนที่จะไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนของท่าน
ค่ะ
จะใกล้ชิดกับท่านมากที่สุดเพราะว่าเป็นชุมชนในท้องถิ่นของท่านนะคะก็อยากจะขอเชิญนะคะว่าท่านสื่อค่ะช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะให้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
กับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีด้วยแล้วก็ฝากน้องทุเรียนนะคะหญิงชายด้วยนะคะท่านพบเห็นที่ไหนขอรบกวนท่านว่าช่วยสแกน
ครับ
QR code แล้วท่านจะได้ความรู้มากมายนะคะในตัว
ค่ะ
ครับ
น้องทุเรียนในทั้งนี้ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับงั้นขอบคุณอ๋อมีคำถามจากสื่อมาว่าคืออย่าง ผู้สมัคร ที่เป็นว่าที่สมัครนะครับไปออกรายการวิทยุได้ไหมเออ
ค่ะ
อืม
ถ้าไปออกราย
แต่ละคนอาจจะไปออกรายการแต่ละคือขั้นตอนมีกติกาอะไรไหมครับ
ก็ต้องแจ้งค่ะต้องแจ้งคืออย่างนี้ค่ะ บางรายการต้องขออนุญาตบางรายการก็
ครับ
ไม่อยากคือไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าถ้าเวลาพูดคุยกันแบบนี้แล้วกลัวจะเผลอในเรื่องของว่าเราเป็นผู้สมัครหมายเลขนู้นหมายเลขนี้อะไร
ครับอืม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าใช้สื่อเพราะว่าเขาก็ห้ามอยู่แล้วว่า
ครับ อืม
ห้ามอยู่ในเรื่องของสื่อนะคะค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็คือก็ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อห้ามนิดนึงแต่ว่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้า คือตอนนี้ค่ะก็มีทางท่านสื่อหลายๆแห่งค่ะแต่ถ้าไปบางท่านก็บอกไปสัมภาษณ์ได้ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางท่านเขาก็กลัวเขากลัวว่าบางทีเผลออะไรค่ะนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม คำพูดแค่นั้นเองใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าออกได้ไหมออกได้
คำพูดค่ะ ไปออกได้แต่ว่าอย่างบางท่านถามว่าไปร่วมงานอะไรได้ไหมไปร่วมงานได้ค่ะแต่ท่านจะ
ออกได้ ครับ อืม
ให้เอาหลีดไปอะไรอะไรอย่างนี้ก็จะ
อ๋อคืออ๋ออันนี้ก็คือ
อืม
อาจจะต้องเหมือนสสค่ะแต่ถามว่าไปร่วมงานแต่งได้ไหมค่ะไปร่วมงานแต่งไปร่วมงานแต่งได้ไหมไปร่วมได้แต่ว่า
ไม่ได้ มาสสนะครับจะร่วมทำบุญก็ไม่ได้ ร่วมได้ ครับ อืม
ขึ้นกล่าวได้ไหมขึ้นกล่าวได้แต่ท่านกล่าวก็อวยพรให้คู่บ่าวสาวหรือว่าขึ้นบ้านใหม่แต่ว่า
ครับ อ๋อจะบอกว่าเลือกผมนะครับหมายเรียกเออะไรเงี้ยเออไม่ได้นะ
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เออ
นะคะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ไม่ได้นะก็คือว่าไปร่วมงานได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสัมภาษณ์ในรายการ ก็สัมภาษณ์ ในนโยบาย
ในนโยบายค่ะก็ต้องแจ้งนะคะต้องแจ้งใช่ค่ะ
หาเสียง ก็ต้องแจ้งกกตอีก
อืม
ต้องแจ้ง
ทีหนึ่งว่าจะออกไปสัมภาษณ์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะค่ะนะคะก็
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้สื่อก็มี
ค่ะคือก็อยากฝากตรงนี้ค่ะว่าถ้าท่านยังไม่แน่ใจนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านโทรมาถามเราที่สำนักงานกกตนะคะโทรเข้าเบอร์มือถือของท่านผอ.ก็ได้เพราะว่าบางทีเรากลัวว่าโทรเบอร์สำนักงานเนื่องจากว่าในช่วงนี้ค่อนข้างงานที่จะเยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็โทรมาที่เบอร์ของผอ.ก็ได้นะคะสำหรับท่านผู้ที่สมัครนะคะรับเลือก
ครับ ครับ
ค่ะ
ตั้งรวมถึงท่านประชาชนโดยทั่วไปท่านโทรมาที่เบอร์ผอ.แหม่มก็ได้ค่ะเบอร์ที่
ครับ
0829856651 นะคะเราก็จะยินดีค่ะมีคำตอบนะให้กับทุกคำถามที่ท่านถามมานะ
ครับ ครับ 082
985
985
6651 ค่ะ
6651นะครับท่านผอ.ก็จะรับสายเดี๋ยวจะสายเข้ามาเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะก็อย่าลืมนะก็ฝากนิดนึงนะคะว่าเลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธินะอย่างสุจริตและโปร่งใสค่ะนะคะ
<laughs> ยินดี ครับ ครับ ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้
ค่ะ
ค่ะ
อำนวยการ
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงวฤนธรตั้งตฤษณกุลนะครับที่ร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบพระคุณครับท่านผอ.
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ครับนะครับ
ขอบคุณมากค่
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ะ